สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้ครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับจับพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับ รายการนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นตอน EP ที่5นะครับ มาแบ่งปันพระเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ย้ำนะฮะทุกครั้งนะครับ เราจะขายแค่พระแท้การันตีแท้ตลอดชีพเท่านั้นนะครับนะ ไม่มีปลอมนะครับ วันนี้เรามานะฮะจับมาให้พี่น้อง จับมาแบ่งปันพี่น้องในราคาย่อมเยานะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนสามารถติดต่อได้ที่ ID Line และเบอร์โทรผมได้เลยนะครับ สำหรับ EP นี้ครับจับมาแบ่งปันนี่ครับนะจะมีค่าจัดส่ง 40 บาทนะครับเหมาเหมาเลยนะฮะ40 บาทเหมาเหมาเลยนะครับนะฮะถ้าชอบถูกใจรายการไหนก็ปิดกันเข้ามาได้นะครับนะ แล้วก็นะครับวันนี้เราจะมาลุยกันพี่นะครับรายการที่ 1 กันเลยครับ นะฮะสำหรับ EP นี้นะครับนะรับ3องค์ขึ้นไปนะฮะผมจัดส่งให้ฟรีนะครับรับ3องค์ขึ้นไปผมจัดส่งให้ฟรีนะครับนะฮะหรือค่าราคา1องค์2องค์เนี้ยค่าจัดส่ง40 บาทพี่เหมาเหมานะครับ มาฮะรายการที่1ครับไม่มีกล่องนะพี่นะแต่การันตีแท้แน่นอนนะครับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์154นะครับหากล่องไม่เจอเลยพี่ส่งไปให้ช่างเลี่ยมมานี่ฮะ นะฮะ ดูครับความสวยนี่ฮะ โอ้โหนะรายการนี้เป็น2กษัตริย์พี่เป็นหลวงปู่รอดนะครับนะรุ่นแรกนะครับปู่รอดรุ่นแรกนะครับนะองค์นี้นะครับสวยๆเลยพี่พญาเต่าเรือนนะครับนะองค์นี้ผมขอ250 บาทนะครับ นะองค์นี้สวยมากๆพี่นะครับสวยนะ นี่ฮะหลวงปู่รอดรุ่นแรกนะเป็นเต่ารุ่นแรกพี่นะครับนะผมว่าเล่นได้นะครับ ต่อมาครับรายการที่2นะครับรายการนี้น่าจะเป็นเนื้อทองทิพย์หรือทองประธานนะพี่นะ ผิวออกทองทองนะรายการนี้ก็สวยพี่นะองค์นี้ผมขอที่150 บาทพอนะครับองค์นี้ผมขอ150 บาทพอนะครับนะองค์แรกส่งฟรีนะองค์นี้ส่งฟรีให้นะครับองค์นี้150 บาท เนี่ยองค์150 บาทนะค่าจะส่ง40นะครับแต่ถ้าพี่รับคู่ไปก็ส่งฟรีได้นะครับนะเต่าองค์แรกส่งฟรีนะครับนะองค์ที่250 บาทนะครับนะค่าจะส่ง40 บาทเหมาๆนะฮะ3องค์ขึ้นไปส่งฟรีนะครับนะ <coughs> ต่อมาครับรายการที่3พี่ นี่ครับอีกหนึ่งรายการพี่รายการนี้เนื้อสามกษัตริย์นะครับเลขคนเบอร์หมายเลข18ครับรายการนี้เป็นเนื้อสามกษัตริย์ครับเงินทองนาคด้านหน้าเป็นท้าวเวสสุวรรณด้านหลังเป็นหลวงพ่อพัดปุญญกโมนะครับรุ่นนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับนาพุทธาภิเษกนะถึง17หรือ15เกจิคณาจารย์นะครับนี่ฮะรุ่นนี้นะครับก็มี ที่ผม ดูข่าวแต่เขาทราบมานะครับงานพิธีใหญ่มากนะครับมีหลวงปู่บุญมานะครับหลวงพ่อพัดนะฮะแล้วก็หลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นะครับนะฮะหลวงพี่เลี้ยงวัดจอมเกตนะครับแล้วก็คารวาสนะฮะโอ้โห ระดับเลยนะครับแล้วก็ หลวงพ่อรวยนะครับมาตพุทธและก็ลูกศิษย์ของหลวงพ่อวรานะครับก็มานะโอ้โหนะแล้วก็บอกเลยว่าอีกหนึ่งรุ่นนะครับรายการนี้ก็สวยนะองค์นี้ขอที่250 บาทพอพี่นะฮะ250 บาทพอพี่นะรายการที่3นะฮะ ต่อมารายการที่4ครับนี่สามกษัตริย์ผิวพื้นผิวกระจกนะรายการนี้เป็นไอ้ไข่วัดศรีมาประสิทธิ์นะครับจากนครศรีนะครับเหมือนกันพี่นะรุ่นรวยไม่เลิกนะฮะนี่ครับรายการนี้นะครับแบ่งปันที่150 บาทพอพี่150 บาทพอพี่รายการที่4นะครับต่อมาครับรายการที่5รายการที่5เดี๋ยวผมตัดให้ชมดูนะฮะตัดให้ชมเหรียญชัดๆกันเลยพี่นะครับ รายการที่5นี่ครับโอ้โหนะครับเป็นเหรียญนะ กระไหลทองหรือเปล่าพี่นะครับเลขค้นเบอร์หมายเลข10นะฮะโอ้โหนะ สวยๆนะรายการนี้นะฮะเป็นรุ่นนะฮะ9อภิมหาเศรษฐีนะฮะ9อภิมหาเศรษฐี9นะครับนี่รายการนี้นะครับนะลงยาม่วงซุ้มฟ้านะครับนะเลขค้นเบอร์หมายเลข10นะรายการนี้ร้อยเดียวพี่นะครับน้องคิด100 เดียวนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6ครับนะฮะนี่ฮะการันตีแท้จากวัดเลยนะครับ รายการที่6 7 8 9นี่ฮะ6 7 8 9นะครับเป็นรุ่มหลวงพ่อกวยนะครับนะแท้จากวัดเลยนะครับการันตีแท้จากวัดแน่นอนนี่ฮะ นี่ฮะ แท้จากวัดแน่นอนนะครับถามว่า ทำไมถึงผมกล้าการันตีเพราะผมไปเช่ามานะครับผมไปเช่ามานะครับนะลาจากวัดเลยนะครับนะผมขอเท่าทุนนะฮะ150 บาท นะครับฉากละ150 บาท เช่ามาเมื่อปี65นี่ฮะ ผมไปเจอมานะฮะผมเจอในกล่องมานะครับเช่ามาปี65นะครับนะฮะจัดให้พี่นะครับนะผมขอ150 บาทเท่าทุนนะตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ผมไม่รู้เลยนะตอนนี้อาจจะ300-400เลยนะผมไม่รู้นะแต่ผมแบ่งให้ทีนี้ผมการันตีแท้ให้เลยนะครับนี่ฮะรายการที่6 7 8 9นะครับผมใช้ผมให้แบ่งปันเพราะราคาณตอนนั้นนะเท่าทุนนะผมจำไม่ได้แล้ว150หรือ200เนี่ยที่หน้าวัดนะพี่นะผมจัดให้นะครับเมื่อ2 ปีที่แล้วนะครับ เอ้ยเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยผมเช่ามาตั้งแต่ปี65นะครับ แล้วก็นะฮะองค์ละ210ค่าจะส่ง40 บาทเหมือนเดิมนะครับรับ3องค์ขึ้นไปก็นะการันตีแท้นะหลวงพ่อกวยนะพี่นะเช่าได้เก็บได้เก็บนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปนะครับรายการที่10รุ่นแม่ตาบารมีพี่นะแม่ตาบารมี99นะครับนี่ฮะ รายการนี้เหมือนเนื้อสตะนะพี่เลขคนเบอร์56หน้ากากนาชนวนผิวลุ้งนะครับหน้ากากชนวนผิวลุ้งนะพี่นะรายการนี้รายการที่10นะครับ นี่ครับผมขอแบ่งปันที่100เดียวนะฮะ100 บาทนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมาครับรายการที่11นะครับ รายการที่11ขอเป็นชนะจนหลวงปู่แสงนะครับนี่ฮะนาด้านบนนะฮะเป็นพระสังฆจายนะครับด้านล่างเป็นหลวงปู่แสงนะครับเหนือพุทธซ้อนนะครับนี่ครับเป็นพญาเต่ามังกรหรือเปล่าพี่นะพญาเต่ามังกรชนะจนนะฮะเลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลนะพี่1313นะเลขค้นเบอร์หมายเลขเบิ้ลนะครับ1313นี่ฮะเลขค้นตรงนี้นะนี่ฮะรายการนี้ขอที่120 บาทพอนะครับ120 บาทพอพี่นะหนาๆเลยนี่ครับพญาเต่าผู้แสนรุ่นชนะจนนะครับ ต่อมาครับรายการที่12รายการที่12มาเป็นเนื้อมหาชนวนนะพี่นะรายการนี้เป็นหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับรายการเนื้อหาชนวนรายการนี้นี่ครับ เต่าหลวงปู่แสงเขาเรียกพญาเต่ารวยนะครับนะเนี่ยรุ่นพญาเต่ารวยนะครับหลวงปู่แสงนะครับนะ108 ปีนะครับนี่ฮะแท้ทันหลวงปู่แน่นอนรุ่นนี้พี่นะครับรายการนี้เอาไปพี่นะครับผมขอ150 บาทพอนะครับ150 บาทพอนะครับองค์นี้เลข code number นะฮะ1689นะครับ1689นะรายการที่12นะครับ ส่วนรายการที่13นะฮะรายการที่13ขอดูเลข code number นะพี่นี่ฮะรายการที่13นะครับองค์นี้นะรายการที่13เลข code number นะครับหมายเลข909นะครับองค์นี้เลข code number 909นะรายการที่13นะพี่นะ <coughs> ต่อมาครับรายการที่14รายการที่14นะพี่นะนี่ฮะ เป็นเนื้อทองแดงพี่เลข code number นะครับ206นะครับ206นะพี่นะรายการนี้นะรายการนี้ขอ100เดียวพี่ชายนะครับ100 บาทนะครับนะผิวไฟนะครับรายการที่14ต่อมารายการที่15นะรายการนี้หลุดมาพี่นะครับนะไม่ใช่ของผมด้วยนะครับนี่เป็นจับมาให้นะครับรายการนี้เลข code number 20นะครับนะย้ำตรงนี้เลยนะครับจมูกตรงนี้โดนนิดนึงไม่ได้โดนช่วงจมูกนะผมไม่รู้ว่ารอยอะไรนะ เหมือนไม่ได้ถลอกก็ไม่เหมือนนะเหมือนรอยดำนิดเดียวพี่นะครับรายการนี้ที่ผมเปิดอยู่700-800อะพี่นะครับนะผมขอนะ ผมขอบิดเดียวนะครับขอที่350นะจบให้เลยนะครับจบให้เลยมีกล่องพร้อมนะองค์นี้นะครับแค่จมูกนิดเหมือนจมูกข้างบนถลอกนิดหนึ่งนะฮะขอ350ผมปิดให้เลยแค่ค่ากรอบก็เกินแล้วพี่นะครับรายการที่15นะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่16นี่ฮะรายการที่6นี่ครับมาเป็นกล่องกับไม่ยีเลยพี่นะครับรายการนี้รุ่นเจ้าพัดนะฮะ รุ่นมหาเฮงครับเป็นเหรียญข้าวหลามตัดนะครับมาเป็นเนื้อ2กษัตริย์แบ็คโรเดียมลายทองนะฮะต่อพิเศษเลข code number หมายเลข16นะฮะด้านหลังเป็นพระพรหมนะครับนี่ฮะสวยๆเลยพี่ชายนะครับรายการนี้ขอที่200นะรายการนี้ขอที่200 บาทพอพี่นะครับรายการที่16นะครับ รายการที่17ครับนี่ฮะน้องจับมาได้องค์หนึ่งพี่นะครับรายการนี้เลข code number 31นะครับเป็นเนื้อชุบเงินนะฮะแต่ที่สำคัญครับเป็นสองหน้านะโอ้โห นะ สองหน้าเนี่ยสวยๆแบบนี้พี่หาที่ไหนได้ครับรายการนี้300 บาทนะครับ300 บาทนะครับรุ่นรวยชนะจนครับนี่ฮะ300 บาทเท่านั้นพี่เหรียญสองหน้าหาที่ไหนไม่ได้แล้วพี่นะครับจับมาให้นะครับคัดสรรได้สิ่งดีมาให้พี่ๆนะครับได้บูชากันนะ300 บาทพอนะครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่18พี่รายการนี้เป็นเนื้อกระไหลทองตอกกรรมการครับด้านหลังเป็นพญาไก่นะครับเลข code number หมายเลข2รองหัวหน้ารายการนี้ต่อโค้ด3กษัตริย์ครับพี่นะรุ่นรวยชนะจนเช่นเดียวกันครับพี่นะครับรายการนี้ต่อโค้ดกรรมการนะครับโอ้โหนะสวยๆอย่างนี้น้องขอที่150 บาทพอนะองค์นี้ขอที่150 บาทพอพี่รายการที่18นะครับ ต่อมาครับรายการที่19พี่นะรายการที่19พี่รายการนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าเลขค้นเบอร์1093รายการนี้เป็นนะเหมือนลงยาสีประจำวันนะรายการนี้ลงยาเหลืองนะพี่รายการที่19นะลงยาเหลืองพี่รายการนี้120 บาทพอพี่นะครับ120 บาทพอพี่รายการที่19นะครับ ต่อมารายการที่20ครับรายการนี้ออกเป็นทนฟ้านะครับรายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับเลขค้นเบอร์2410ครับ2410ครับพี่นะรายการนี้นะครับเอาไปพี่รายการ20ขอที่100 บาทนะครับ รายการ21ครับรายการ21มาเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับนะลงยาธงชาตินะครับลงยาเต็มสูบเลขค้นเบอร์212เลขค้นเบอร์212นะครับรายการ21พี่รายการนี้แบ่งปันพี่ๆที่100 บาทแบ่งปันพี่ๆที่100 บาทนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้พี่นะครับต่อมาครับรายการถัดไปนะครับนะรายการที่22รายการ22ครับรายการสุดท้ายนะครับรายการ22เป็นรายการสุดท้ายครับรายการนี้นะครับเป็นเนื้อปอกลูกปืนหรือเนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งหรือเปล่าพี่นะครับบอกเลยว่าผิวองค์นี้ยังสวยฮะนี่ฮะโอ้โหพี่ องค์นี้สวยจริงนะครับผิวองค์นี้สวยจริงครับเลขค้นเบอร์หมายเลข402เลขค้นเบอร์หมายเลข402หน้ากากทองทิพย์หน้ากากชุบทองพี่นะครับองค์นี้สวยจริงนะน้องขอที่220เอ้ยน้องขอที่120 บาทพอพี่องค์นี้น้องขอที่120 บาทพอพี่นะครับรายการนี้นะพี่นะรายการที่22นะครับนะ สำหรับนี้ก็มีแบ่งปันประมาณนี้ที่พี่ชายนะหากชอบดูใจกันไหนนะครับ22รายการนี้จาก EP เย็นนี้นะขอบคุณพี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ